ครับอันนี้คืองั่งประจำตัวของผมนะครับที่ผมได้ใช้นะครับหลายๆคนอยากรู้ว่าผมใช้งั่งพิมพ์ไหนบ้างนะครับไล่ก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้ไม่รู้พิมพ์ไหนหรอกนะครับนะ ก็เป็นบางคนก็เรียกว่าพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์นั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพิมพ์ไหนนะครับผมแต่ผมชอบผมก็ซื้อนะครับในพิมพ์หนึ่งก็ ตาโปนนะครับตาโปนนะครับตาโปนนะครับตาโปนนะอันนี้นะคือสายเสน่ห์เมตตานะครับอันนี้นะแล้วอีกองค์หนึ่งก็ องค์นี้ครับองค์นี้นะครับองค์นี้ดูแล้วกันครับองค์นี้นะเห็นไหม นะครับ ดูแล้วกันนะครับเก๊แท้ก็ว่านไปนะครับแต่ว่าของผมใช้แล้วสบายใจผมว่าผมแท้ผมก็ใช้นะครับ อันนี้ก็ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับตาแดงนี่จะมีหลายพิมพ์มากเลยนะครับผมนะ อันนี้ ก็จะเป็นพิมพ์เสียนล้นนะครับเสียนล้นสังวานต่างๆนะครับ นะเกี่ยวกับเสน่ห์ต่างๆก็ว่านไปนะครับผมนะอันนี้หัวเขาจะแตกๆมานะครับของเก่าก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับงั่งยิ่งสึกยิ่งแพงนะครับผมนะ ใช้ดีครับผมเลยใช้นะครับอันนี้ก็อีกองค์หนึ่งครับก็เป็นตระกูลพญางั่งนะครับตระกูลพญางั่งนะครับดินก็จะเป็นลักษณะดินแบบนี้นะครับคือความเก่าครับความเก่ามันได้อยู่แล้วนะครับจะดูความเก่านะ ของจริงนะครับนะดูง่ายนะครับแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์ที่โคตรโคตรหายากนิดนึงนะครับผมว่าก็ มีไม่กี่องค์นะครับ ในวงการนะครับหรือมันก็หายไปแล้วนะครับก็ไม่รู้พิมพ์อะไรนะครับเรียกไม่ถูกนะครับจะดูเสียงจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันออกจะล้นๆหน่อยแต่มี แง่งนะครับแล้วก็มีสังวานนะครับนะคล้ายๆล้นนะครับคล้ายๆล้นสังวานแต่ไม่ใช่ล้นสังวานนะครับผมเขาจะอุดด้วย เทียนนะครับเพราะเขาใช้นะครับเขาใช้มานะครับผมนะเก่าครับเก่ากึกเลยนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะแล้วหายากด้วยนะครับ และพิมพ์หนึ่งนะครับผมนะผมก็ไม่บอกพิมพ์แล้วกันนะตระกูลพญางั่งแล้วกันนะครับง่ายๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะมาดูว่ามันดียังไงนะครับในการที่ว่า ทำไมผมถึงใช้ตลอดติดตัวนะครับผมนะ อันนี้นะครับพระงั่งนะครับหรือเทวะก็ได้ครับจะเป็นเทวดาชั้นกามาจรก็ได้แล้วแต่คน จะพูดประวัตินะครับผมไม่รู้ว่าประวัติ ยังไงแบบไหนนะครับแต่ผมใช้แล้วดีผมก็ใช้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับพระงั่งองค์นี้นะ แล้วก็มาอีกพิมพ์หนึ่งก็ตระกูลพญางั่งนะครับอันนี้ก็เป็นงั่งนะครับเกตตรงอันนี้สังเกตจะคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้เกตเอียงนะครับแต่อันนี้เกตตรงนะครับอันนี้ก็ สวยครับดูมีบารมีนะครับอันนี้เป็นพญางั่งนะครับผมชอบมากนะครับใช้นะ อันนี้คือดินครับดินของเขานะครับอันนี้นะ อีกองค์หนึ่งก็ที่ใฝ่ฝันนะครับคืองั่งจักรพรรดินะครับงั่งปางจักรพรรดินะครับผมนะอันนี้จะมีคล้ายตะปูเจาะอยู่นะครับตามนี้นะครับผมที่เสียนก็มีครับ อันนี้เป็นงั่ง ปางจักรพรรดินะครับดู ปึ๊บนะครับแล้วก็มาอีกองค์หนึ่งนะครับนะอะไรพิมพ์ปากนกแก้วนะครับผมนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละนะครับพิมพ์นี้ก็ว่าก็หายากเช่นกันแหละนะครับนะอันนี้นะ ดูแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็ร่องรอยการใช้นะครับเขาใช้มานะครับแต่ว่าความเก่าต่างๆนะครับมันจะได้เห็นนะครับทองเหลืองที่มันสุกนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมอันนี้บางคนบอกว่าเป็น นะครับงั่งที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพิมพ์ไหนนะครับ นะบูชามาแล้วก็เลยเอามาใช้ดูนะครับอยู่ที่เอวผมนะ ดู แล้วก็มาเป็น ตาโปนนะครับอันนี้ตาโปนนะครับตาโปนอีกพิมพ์หนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เรียกตาโปน นะเก่าครับเก่าแล้วนี้ก็เป็น หน้านกคู่กันครับที่ว่าผมชอบแล้วกันนะครับชอบนะครับชอบมากครับองค์นี้นะ รักเลยครับผมนะตอนนั้นเอามาไม่แพงนะครับตอนนี้ผมว่าน่าจะแพงนะนี่ก็ของจริงในวงการยากครับฐานดินครับเป็นฐานดิน นะผมเล่นฐานดินกิ่งไม่เล่นนะครับต้องบอกก่อนนะครับองค์นี้พิมพ์นี้ผมเล่นฐานดินนะครับ กิ่งไม่เล่นนะครับผมนะเพราะว่าผมชอบนะครับเก่าครับเก่าองค์นี้ก็เก่าหายากเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโล้นนะครับเป็นโล้นนะสึกหมดแล้วครับสภาพนี้นะครับสภาพนี้ก็คือว่าคนเขาเล่นกันนะครับคนก็ชอบสึกๆเงี้ยนะครับผมนะสภาพนี้นะ อันนี้ก็คือใช้สึกครับใช้สึกเลยครับใช้สึกนะครับดูดินอันนี้จะเป็นฐานตันนะครับฐานตัน แต่สึกมากครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งครับอันนี้ก็หายากเช่นกันนะครับเขาเรียกบางทีก็บอกว่าเป็นปางบวชบ้างอะไรบ้างก็วานไว้นะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าปางไหนนะครับดูพระงั่งของผมแล้วกันนะครับ ดูความสวยสดงดงามนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าเรียกพิมพ์ไหนนะครับผมก็ชอบผมก็ซื้อครับผมก็ใช้ และอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าเลยไปดูอันนี้เก่ามากครับเป็นตะกั่วที่เก่านะ อันนี้นะครับแล้วก็จะมีพ่อเปิดแม่เปิดดูพ่อเปิดแม่เปิดแล้วกันนะครับผมนะเป็นพิมพ์ อีกเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งที่โอเคใครว่าไม่ดีผมชอบนะครับอันนี้ดูนะ พิมพ์แม่เปิดองค์นี้ก็น่าจะหายากนะครับผมว่านะมีไม่กี่ตนในวงการแน่นอนนะครับเพราะว่าการลักษณะการนั่งนะครับผมนะนั่งยองๆเงี้ยนะครับหายากแล้วนะครับพ่อเปิดแม่เปิดจะเป็นลักษณะคู่กัน อย่างเงี้ยนะครับผมเอามาจับมาคู่กันแหละนะครับอันนี้นะ จะเป็นคู่ลักษณะนี้นะครับนะพ่อเปิดแม่เปิดนะครับอีกเครื่องรางชุดหนึ่งนะครับผมนะ ให้ดูแล้วกันนะครับนะพ่อเปิดแม่เปิดนะครับนั่นก็จะมี พิมพ์พวกนี้ครับคือพิมพ์ที่มันค่อนข้างที่จะพิเศษหายากนะครับไม่ง่ายเลยนะ ให้ดูนะครับผม ชอบครับใช้ครับก็ที่บอกครับพระงั่งอยากเห็นนะครับ แล้วก็เอามาให้ดูแล้วนะครับ ว่าพระงั่งในเอวผมนะครับ มันเป็น แบบไหนนะครับ เป็นพิมพ์ใดบ้างนะครับคือผมชอบแล้วกันนะครับ ผมว่าดียังไงนะครับ ก็รู้ว่าดีพอแล้วครับไม่ต้องรู้อะไรแล้วครับ คนใช้จะรู้เองนะครับ ไม่ต้องถามใครนะครับว่าเฮ้ยพระงั่งดีอย่างไรนะครับ ผมนะพระงั่งนะครับ ผมนะดีไม่ดีนะครับ ผมเป็นของต่ำหรือของแรงต่างถ้าคิดว่าต่ำมันก็ต่ำนะครับถ้าคิดว่าสูงก็สูงครับ แล้วแต่คนใช้แล้วกัน ถ้าคนใช้นะครับ จิตใจสูงนะครับ เครื่องรางก็สูงตามครับ ถ้าเครื่องรางนะครับถ้าเกิดผู้ใช้นะครับ จิตใจมันต่ำตมนะครับ มันก็ต่ำตามนะครับ มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้นะครับ ว่าจะใช้จะชอบในแนวทางใดแล้วกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับนะก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากมายนะครับ ถ้าเกิดใช้แล้วมันถูกโฉลกกับเราถูกจริตกับเราก็ใช้ไปนะครับ ผมก็ไม่สนใจนะครับว่าประวัติมันยังไงแบบไหนนะครับ ผมใช้แล้วดีผมก็ใช้นะครับ ผมสำหรับคนที่เริ่มศึกษาแล้วกันพระงั่งที่มาถามนะครับ ว่าทำไมอาจารย์ใส่พระงั่งครับ ชอบครับ คือมันเห็นผลนะครับ มันส่วนตัวแล้วมันถูกจริตกับเราแล้วมันตอบโจทย์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมชอบอะไรที่มันเห็นผลไวแล้วกันนะครับ ผมนะมันเห็นผลไวผมเลยใช้นะครับ ผมนะโอเคนะครับผม